กำลังมองหาชั้นวางจานแบบคร่อมซิงค์อยู่หรือเปล่า แนะนำชั้นวางจานอันนี้เลยนะครับ อัปเกรดใหม่ล่าสุดสามารถวางของได้ 2 ชั้น มีฝาปิดด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ง่ายแบบนี้ เป็นแบบบานสไลด์นะครับสำหรับชั้นนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ใช้วางจานวางชาม วางชามเล็ก วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ อันนี้เป็นชั้นที่ 2 นะ เอาไว้วางหม้อ วางฝาหม้อ เอาไว้เก็บของในห้องครัวได้ และชั้นบนสุดก็สามารถวางของเพิ่มได้นะครับ มีที่วางมีด มีที่เก็บมีด มีที่เก็บช้อน มีที่เก็บส้อม มีที่วางสกอตไบรท์มีที่วางน้ำยาล้างจาน มีที่วางเขียง มีตะขอแขวนของให้ 6 อัน ขาตั้งด้านล่างแบบสุญญากาศ ดูดติดเคาน์เตอร์ได้แน่นไม่ขยับนะครับ บริเวณด้านหลังก็มีแผ่นใสกันฝุ่นให้นะ วัสดุโครงสร้างแข็งแรงอย่างดี พอล้างจานล้างชามเรียบร้อยแล้วก็สามารถปิดได้ง่ายแบบนี้ ช่วยกันฝุ่นกันลมได้สำหรับชั้นวางจานในคลิปวิดีโอนี้มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 105 เซนนะครับ มีความสูงอยู่ที่ 104 เซน มีความลึกอยู่ที่ 30 เซนนะครับ ชั้นวางจานทั้ง2ชั้นอันนี้มีความสูงอยู่ที่ 24 เซนนะครับ ใช้วางจานวางชามวางหม้อได้เยอะเลย และทางร้านยังมีให้เลือกอีกหลายขนาดเลยนะครับ และมีให้เลือก 2 สี สีขาวกับสีดำ กดเลือกซื้อสินค้าตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ